กราบสวัสดีวัยรุ่นฟีฟ่าอะไรสี่ทุกคนนะฮะอยู่ผมจอห์นนะครับวันนี้กลับมาอีกแล้วครับกับการเปิดการ์ดจาก reward นะฮะหรือว่าไอ้วงล้อนะครับของเดือนที่แล้วนั่นเองนะครับเพราะว่าพี่จอนเนี่ยเป็นผู้เล่นระดับเขาเรียกว่าระดับ diamond นะนะ <laughs> ซึ่งระดับ diamond เนี่ยมันต้องเติมไปแบบเยอะมากนะครับผมซึ่งแต้มกิจกรรมนี้ของพี่จอนมันมีถึงหกร้อยกว่าเลยทีเดียวนะครับและนี่ครับสำหรับผู้เล่นสายเปย์ระดับ diamond นะครับอย่างพี่จอนเนี่ยก็จะได้การ์ด ICON นะครับหนึ่งอันแล้วก็การ์ดลุ้นบวกแปด หนึ่งอันนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะมาเปิดกันนะครับผมนี่ครับผู้เล่นระดับ diamond ครับมันจะมีแพ็คอันนี้ส่งมานะของพี่จอนเนี่ยได้ประมาณวันที่สี่วันที่ห้านะครับผมซึ่งน้องๆที่พี่รู้จักก็เปิดกันไปหมดแล้วนะบางคนเนี่ยถึงกับได้ตอเรสเลยนะครับสำหรับการ์ดใบนี้นะเนี่ย icon pack ใบเนี้ยเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่จอนจะได้อะไรครับเดี๋ยวนะการลุ้นบวกแปดนี่มีแค่แปดห้าเหรอวะหกถึงแปด แปดห้าอ๋อการ์ดเก้าสิบปี up คือมันเป็นของเดือนแบบ season ถัดไปโอ้โหผมนึกว่าจะได้การันตีบวกแปดนะฮะเป็นแปดสิบห้าด้วยนะโคตรยากอ่ะแปดสิบห้านะครับเอาโอเคมาครับผมเดี๋ยวเปิดการ์ดลุ้นบวกก่อนแล้วกันนะอันนี้ได้จากพวกแบบเติมโปรโมชั่นนะครับอ่าเติมเชลนะครับพอดีว่าพี่จอนเติมไปเพื่อที่จะเอาอ่าตั๋วตั๋วลดภาษีนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เติมไปประมาณห้าร้อยนะเพื่อที่จะซื้อแพ็คอะไรพวกนี้นะมาเปิดอ่ะมีเก้าสิบเจ็ดด้วยบวกห้านะครับไปนี้ห้าปีครับ เอ็ม ซี มาที่เบอร์สิบครับ โมโมดิชว่ะลูก้าโมดิชโอ้โห สองพันหกร้อย เลยเหรอ stat มันเยอะนะคือแบบไม่ค่อยเห็นคนใช้โมดิชปีนี้แต่เขาคงจะแบบว่าเอาไปตีบงตีบวกกันเนาะพวกการ์ดบวกห้านะครับ โอ้โหแล้วมันเป็น เอ็ม ซี อีกแล้วเบอร์แปด โปรตุเกสด้วยกองกลางครับผมบวกห้าจาวมูตินโญ่ครับไปสามถึงห้าครับเก้าหกบ้างครับใบนี้ เอ็ม ซี โอ้โหออกโคตรบ่อยครับ เอ็ม ซี แล้วเป็นเหมือนจะเป็นเบอร์เก้าหรือเปล่า อ๋อเวรอนครับบวกห้าอีกแล้วครับโอ้โห บวกห้ารัวๆไอ้บวกห้ารัวๆแบบนี้ถ้าบวกห้าออกรัวขนาดนี้บวกแปดมันก็ต้องมาแล้ววันนี้แล้วมาเป็น บี โอ อี ครับน่าจะเป็น บี โอ อี เก่าเดปายบวกเท่าไหร่ เฮ้ยเดปายบวกหกเลยพระเจ้าช่วยบวกห้าบวกหกออกรัวๆโอ้แล้วมาเป็น ปีอัพด้วย บวก ห้าเฮ้ย <laughs> เฮ้ยต้องรีบเปิดการ์ดบวกแปดแล้วเผื่อมาคือมันไม่มีออกบวกหนึ่งบวกแบบบวกน้อยๆเลยอ่ะวันนี้นะ มันออกบวกเยอะๆตลอดเลยอ่ะอันนี้บวกห้าอยู่แล้ว สี่ร้อย เอ็ม เท่านั้นเองครับโอ้โหเราเช็คดวงมาหลายการ์ดแล้วมันออกบวกห้าตลอดเลยมา ลุ้นเป็นบวกแปดแล้วกันนะ บวกแปด เอ็ม ซี แล้วกันบวกแปด เอ็ม ซี ป้ายดำครับผมไปครับแปดห้าขอบวกแปดขอบวกแปด เอ็ม ซี บวกแปด เอ็ม ซี เอ็ม ซี มาเบอร์เก้าเหรอ โอ้ลูกไว โอ้กองหลังใครอะโอ้บวกหก ปวดหัวเลยครับปวดหัวเลยครับคาเซเลสครับคือเคยอยู่บาซ่านะตัวนี้นะแต่ว่าพี่จอพี่จอดว่าปีนี้มันกากไปหน่อยปีที่ดีที่สุดของเขาคือ วี ที อาร์ นะครับแล้วมาเป็นบวกหกด้วยสงสัยแบบลีลาเยอะไปหน่อยวะดวงมันก็เลยคลาดเคลื่อนนะครับ โอเคครับ ถึงไฮไลท์ของเราแล้วครับ ซึ่งการ์ดก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไอ้ลุ้นบวกแปดเนี่ยเราดันไปได้บวกหกแบบ ตัวถูกๆด้วยนะ ก็มาลุ้นจากใบนี้แล้วกันครับว่าซีซั่นนี้ครับพี่จอนจะได้ตัวไหนนะครับผมต้องภาวนานะครับให้ได้ตัวสักแบบว่าหมื่น เอ็ม ขึ้นไปนะครับ ขอหมื่น เอ็ม ขึ้นไปนะครับ หรือว่าตัวที่อยากเล่นอย่างอองรีนะครับผม หรือจะเป็นคันโตน่านะครับเบคแฮมนะครับผมตอเรสนะครับผมอยากได้ตอเรสมากเลยนะ <laughs> ถ้าได้มาเดี๋ยวจะขายนะครับผมเพราะว่ามันแพงนะฮะเปิดที่ดอเด็กครับผมสาม สอง หนึ่งไปครับ icon pack ครับผม ยังไงครับ วิ่งมาเฮ้ยผิวสี เอเซียงเหรอโอ้โหเอเซียงแพงปะวะ เอเซียง หมื่นสองโอ้ไม่แพงเท่าไหร่วะ เอเซียงถือว่าเป็นกองกลางตัวรับที่โดดเด่นมากๆนะครับ เอ พี ยี่สิบสาม เท่านั้นแล้วก็ stat เนี่ยเรียกว่าบวกห้าได้แบบไม่ยากเย็นเลยนะครับสำหรับไอคอนนะครับไมเคิลเอสเซียงนะครับอ่าและนี่ก็คือผลประกอบการนะครับผมเดปายขายได้ไหมเนี่ยหมื่นหนึ่งน่าจะออกอยู่มั้งเดปายเอสเซียงนะครับผมแล้วก็โมดิต เวลอนเนี่ยครับ โอ้วันนี้ของฟรีออกไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะมันไปออกแบบคาเซเลสเงี้ยนะฮะเก้าสิบเจ็ดเองอะ stat แบบอย่างน้อยอะ The fuck
<laughs> Yeah, boy.
มาแล้ววะ
Nice.
มา ไมเคิลเอเซียงในเมื่อมันขึ้นมาถึงบวกสี่แล้วเนี่ย ก็ต้องจัดให้สุดนะครับทุกคนไม่งั้นในคลิปนี้เนี่ยจืดจางแน่นอนนะครับ มาครับ ฟีฟ่า ดอท คอม ป้ายดำอีกแล้วเหรอ <laughs> นี่ก็แตกมานี่ฮาเลยนะไปครับ ป้ายดำไมเคิลเอสเซียงบวกห้าบวกห้าไปดิ วู้ วู้ต้องอย่างนี้นะครับผมได้มามันก็ต้องเพิ่มมูลค่านะฮะโอ้โหหนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันล้าน แล้วเป็นตัวที่ใช้งานได้จริงเก่งนะครับผม ตีติดแล้วก็อวยนะฮะอวยไปเรื่อยครับนะแล้วก็ถึงแม้ว่าเอเซียเนี่ยจะไม่มี boost full team บาซ่านะครับแต่พี่จอนก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งแล้วก็น่าเล่นนะเนี่ยครับพลังการยิงเยอะมากด้วยนะยิงโกงความเร็วเยอะนะครับความอึดเยอะนะครับแล้วก็เรื่องการปะทะนี่ก็ไม่น่าจะต้องห่วงอะไรครับร้อยยี่เลยนะดูดิการเข้าสกัดอะไรพวกเนี้ย จะมีแค่เรื่องของความสูงนะที่รู้สึกว่าจะเป็นจุดอ่อนของเขาแค่นั้นเองนะครับนอกนั้นก็เดี๋ยวว่าแข็งหนานะครับโอเคครับเดี๋ยวไปลองเล่นดูกันเลยดีกว่าครับว่าเอสเซียงบวกห้าเป็นยังไงนะฮะจากการลงทุนในการเปิดการ์ด reward นะบวกกับเอาของที่เปิดได้เนี่ยไปตีเขามาดูดิว่าจะคุ้มค่าหรือเปล่านะครับผมโอ้ full เชลซีครับผมอยากเอาไมเคิลเอสเซียงยิงทีมเก่าอ่ะ <laughs> ฟาติแตะมาโอ้โหเมนดี้ เอเซียง ไมเคิลเอเซียงโอ้โห ไมเคิลเอเซียง ไปครับได้ไป ได้ไป สวยครับ ดันเกมลุกเลยครับจังหวะนี้ ไมเคิลเอเซียงเอเซียง โอ้โห โอ้ย <laughs> มาดิ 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 พลิกหนึ่งที เฮ้ย เกือบไป เท้าขวาไปเลยโอ้ไม่เข้าเฉย ไปดิดิ ดิ โอ้ จ่ายแป๊กอีก เสียงโอ้ยังเร็วเลยเสียงโคตรไวอะ <laughs> บวกห้า อืม เออโอ้ไม่ได้ครับ ฝากไป เสียงมา เรดี้ โยกมาที่เฟรดี้ หักข้อไปเรียบร้อยครับ โลช็อตสวยๆ เสียง เสียงมา เสียงมาที่เฟรดี้เฟรดี้โอ้โหเฟรดี้โดนแย่ง โอ้ยกมาแล้วปิโป้ไล่เลยจ้าเสียบ เจ้าช่วย โอ้ถามจริง แม่นซะด้วยนะ โอ้เอาชิลูลงมาเลยเหรอ จะเล่นเปิดโมงก็ได้นะครับ ลำหน้า ไป ฝาก นี่มา เฮ้ย เดปายไปดิ <laughs> เมมฟิสเดปาย โอ้ สิบเก้ายูก็เก่งแล้วนะ ยิงแรงเกินโอ้โหแล้วเขาจะยังจะเอาอีกเหรอ โอเค โอเคครับก็ขอสรุปนิดนึงครับสำหรับเอสเซียงบวกห้า ICON นะครับหลังจากที่ไปลองเล่นมาถามว่าเก่งไหมก็เก่งนะครับแต่รู้สึกว่าก็ตอนมันมาใหม่ๆเนี่ยมันจะโกงมันจะเก่งกว่านี้นะฮะแต่พอมารอบนี้รู้สึกแบบหนักตูดไม่ค่อยผิวแล้วอ่ะการยิงที่แบบว่ายิงคมๆยิงเว่อร์ๆก็โดนลดทอนลงนะครับตาม patch อะเนาะแต่จริงๆนะบางมุมก็ยังยิงโกงเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันยิงโคตรแรงเลยสำหรับใครที่ทำสาย full team อะไรอย่างงี้นะครับก็น่าจะต้องมีติดไว้นะสำหรับไมเคิลเอสเซียงนะครับก็เป็นกองกลางรูปร่างหนานะสายแข็งนะอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมส่วนตัวผมก็น่าจะใช้ได้ไม่นานครับอีกสักพักก็คงจะขายนะเพราะว่าส่วนตัวก็ทำแค่ full บาซ่านะครับช่วงนี้กลับมากลับมาฟูมฟักบาซ่าเหมือนเดิมโอ้โหดูลูกนี้ดิครับโคตรแรงนะวิ่งมาซัดเลยครับ โคตรเวอร์นะแต่ถึงว่าเอเซียงมันจะเก่งยังไงนะครับผมแต่ผมก็ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะครับสำหรับไมเคิลเอเซียงก็คงจะต้องขายแหละนะก็ประมาณนี้ครับสำหรับเอเซียงก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะถ้าเกิดว่าชอบใจก็ กดไลค์นิดนึงนะครับ <laughs> สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีบาย